ยิมโนด่างค่ะ ขายในเน็ตประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณ คือเราสามารถหารายได้จากตรงนี้ได้ด้วยอะค่ะ เราเพาะเองอะไรเอง แล้วก็ขายใน เฟซบุ๊ก ก็ คือถ้าที่เห็นรุ่นพี่เขาทำอะค่ะ เขาขายได้ประมาณ สองหมื่น ประมาณเนี้ย
ผมก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจหนึ่งสองสามไลฟ์ครับที่ กำลังติดตามการถ่ายทอดสดครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้ครับทีมตระเวนข่าวของเรานะฮะนำคุณผู้ชมมาลงพื้นที่ภายในซอยรามอินทราสิบเก้าครับแยกสิบแปดซึ่งวันนี้พักสมองเบาๆครับคุณผู้ชมครับกับบรรยากาศเราจะพาคุณผู้ชมมาร่วมติดตาม กับหนึ่งอาชีพเสริมครับนั่นก็คือการเพาะกระบองเพชรครับเรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้ในช่วงเวลาเรียนครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูครับกระบองเพชรมากมายหลายสายพันธุ์ครับ เป็นไม้ประดับครับคุณผู้ชมเป็นไม้ประดับที่เรียกได้ว่าสวยงามชนิดหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบนะฮะส่วนตัวแอดมินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากมันมีหนามนะครับ นี่ฮะ เพราะเป็นไม้ประดับครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จะนำไปประดับตามโต๊ะทำงาน หรือตามสำนักงานต่างๆครับและที่สำคัญครับน้องคนนี้ครับอยู่ระหว่างเรียนครับแล้วก็มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับผู้ชมครับกับการนำ กระบองเพชรมากมายหลากหลายสายพันธุ์ครับมาเพาะแล้วก็จำหน่ายผ่านโซเชียลมีเดียครับ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับเจ้าของครับผู้ที่เพาะกระบองเพชรจำหน่ายผ่านโลกโซเชียลครับเห็นว่าขายดีขายดีเลยว่างั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกัน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวก่อนเลย
ชื่อกุลวดีศรีวิโรจน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุ ยี่สิบ ค่ะ
ครับน้องแพทนี่เรียนอยู่
อยู่เอ่อลาดกระบังค่ะ
ครับ อยู่ปีไหนแล้วน้องแพท
อยู่ปีสามค่ะ
อยู่ปีสามแล้ว
ใช่
อยากให้น้องแพทเล่าที่มาที่ไปกันนิดนึงว่าในส่วนของการเพาะกระบองเพชรเนี่ยเรา ไปเรียนรู้หรือไป ศึกษามาจากที่ไหนฮะ
ก็ก่อนอื่นเลย ตอนแรกก็ได้ซื้อมาจากตามตลาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อทีละต้นสองต้น
ฮะ
ทีนี้ก็ซื้อมาก็ปล่อยเลี้ยงไว้แบบไม่ได้ดูแล
ฮะ
สักพักมันโตขึ้นแล้วเราก็เห็นแบบ การเจริญเติบโตของเขาอะค่ะ ใช่ เราก็เลยแบบว่า เออมัน มันก็แบบแปลกตาดีอะค่ะ แบบมันโตขึ้น ก็เลยเริ่มสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเพาะเองมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
ตั้งที่เราตั้งแต่ที่เราเอ่อเริ่มนำซื้อมามาดูแลเองมาเลี้ยงเองเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะมาเพาะจำหน่าย
ประมาณ ปีหนึ่งอะค่ะแบบช่วงนั้นมันเห่อมากเลยค่ะใช่แบบ หาซื้อตามเฟซบุ๊กมั่งกลุ่มมั่งอย่างเงี้ยค่ะไปตลาดจตุจักรบ้าง
ครับ ผลตอบรับดีไหม
ก็ดีค่ะแบบถ้า คือเราสามารถหารายได้จากตรงนี้ได้ด้วยอะค่ะ
ครับ
ใช่เราเพาะเองอะไรเองแล้วก็ขายในเฟซบุ๊กก็ คือถ้าที่เห็นรุ่นพี่เขาทำอะค่ะเขาขายได้ประมาณ สองหมื่นประมาณเนี้ยค่ะ
สองหมื่นบาท
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายเรียนไปด้วยแล้วก็เพาะขาย
<chuckles> ใช่ยอดประมาณนั้นเลยอะค่ะ
แล้วช่อง ช่องช่องทางการจำหน่ายของเราเนี่ยขายขายทางไหนนะครับ
ของหนูขายจากในเฟซค่ะในกลุ่มในเฟซ
อืมขาย
ก็เที่ยวโพสต์ไปเรื่อยๆคนก็ติดต่อทักมาอย่างเงี้ย
ครับแล้วทีนี้มาดูกันนิดนึงว่าน้องแพท เห็นแล้วกระบองเพชรนี่มากมายหลายสาหลายสายพันธุ์มาก
ใช่
แนะนำกันนิดนึงอ่ะตัวไหนที่แบบเป็นตัวเด่นของน้องแพทเลย ที่แบบขายดิบขายดีเลย
ตัวนี้ก็ คือ <chuckles> เป็นตัวเนี้ยค่ะ
นี่เขาเรียกสายพันธุ์อะไร
อันนี้ยิมโนด่างค่ะ
อืม
ใช่ก็อันนี้ ขายในเน็ตประมาณสองร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย
ต่อกระถางเล็กๆเนี่ยนะ
แล้ว แล้วแต่ร้านใช่ค่ะ
ครับ
ต้นเท่านี้ค่ะ
อืมนี่ครับคุณผู้ชมเขาเรียกสายพันธุ์อะไรนะ
ยิมโนด่างค่ะ
อิมโนด่าง ครับส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรกันน้องแพท
ใช่ ก็มันเพื่อความสวยงามอะค่ะ
ครับ
บางคนก็เลี้ยงเพื่อแบบว่าขายจะได้ราคาสูง
ครับ แล้วที่น้องแพทเพาะพันธุ์อยู่เนี่ยมีกี่สายพันธุ์นะน้องแพท
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากอ่ะประมาณ ที่จำได้ที่เราจำได้
ประมาณ ประมาณยี่สิบขึ้นไปอะ
ยี่สิบกว่าสายพันธุ์ที่เราเพาะเลี้ยงอยู่
ใช่ ใช่
แล้ววิธีการเพาะยากไหมยุ่งยากไหม
ถ้าเพาะเมล็ดใช่ไหมคะก็ไม่ยากเลยค่ะก็
อ่า
หาเขาเรียกว่าฝักเมล็ดอะค่ะ
ฮะ
ตอนแรกมันจะเป็นเกสรแล้วก็ผสมผสมเอา
อืม
แล้วก็สักพักมันจะเป็นฝักเมล็ด แล้วก็แกะออกมาแล้วก็ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เพาะใส่แบบปิดอะค่ะ
อันนี้คือเราเพาะจากเมล็ด
ใส่ ใช่ค่ะใช่ มันก็จะงอกมาอย่างเงี้ย
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ อ่าตั้งแต่เดือนเจ็ดอะค่ะ
ครับ
สามเดือนแล้ว
เดือนเจ็ดประมาณสามเดือนก็ได้ประมาณนี้
ใช่ ได้ประมาณนี้ก็ถ้าใช้โตอีกหน่อยใช้ขายได้ก็ประมาณ ปีหนึ่งเต็มที่อะ
หนึ่งปีกว่าจะขายได้
ใช่ใช่
ครับ
แต่ก็เพาะแบบ พันเมล็ดอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งพัน ใช่
นี่นี่สายพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะอันนี้ขนนกค่ะ
อันนี้กระบองเพชรขนนก
ขนนกเหลือง
ขนนกเหลือง
เป็นแมม
ค่ะ
ใช่
อย่างกระถางเนี้ยน้องแพทขายกระถางเท่าไหร่
ถ้าอันนี้ก็ขายได้ประมาณถ้าโตอีกนิดนึงนะคะก็ประมาณสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ใช่
อืมก็คือขึ้นอยู่กับราคาก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็อายุของกระบองเพชรที่เราเพาะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์
อันนี้ แมมขนแมวค่ะ
แมมขนแมว
ก็จะแบบขึ้นฟูๆสีขาวๆ
ก็เหมือนขนแมวนะ
ใช่
ครับ
โตมาก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะมีดอกด้วย
อืมอันนี้อย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่น้องแพทถ้าถ้าขาย
อันนี้แพ็คขายห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ใช่
อืมราคาต่ำสุดจนถึงสูงสุดที่เราขายอยู่มีราคาตั้งแต่เท่าไหร่บ้างน้องแพท
ก็ต่ำสุดก็ห้าบาทสิบบาทเป็นต้นเล็กๆเลยอะค่ะ
ฮะ
เป็นหน่อของเขา
ครับ
สูงสุดก็ประมาณประมาณพันกว่าบาท
ครับ
ใช่แล้วก็บางทีตอนนั้นหนูขายเป็นเป็น pot ใหญ่ๆอะค่ะห้าสิบสี่ต้นได้ประมาณสองพันกว่าบาท
ฮะ ครับ
ใช่
ถ้าถามหน่อยว่าเราใช้เวลาไหนฮะหลังจากเรียนหรือใช้เวลาว่างตรงไหนมามาทำอ่าในรูปแบบของการหารายได้เสริมจากกระบองเพชรตรงนี้
ก็เวลาเลิกเรียนอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ก็ตอนนู้นน่ะหนูไม่ได้อยู่หอก็คือก็มีเวลาเยอะเลยค่ะพอหลังจากแบบเข้ามหาลัยก็เสาร์อาทิตย์กลับมาแล้วก็มาดูอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม
ใช่
ครับนี่ก็เป็นกระบองเพชรนะฮะมากมายหลากหลายสายพันธุ์ที่น้องแพทครับนักศึกษาปีสองจากลาดกระบังครับที่ใช้เวลาว่างเพาะฮะคุณผู้ชมครับราคามีตั้งแต่ต้นละห้าบาทครับห้าบาทจนถึงหลักพันครับ
อืม
นี่ใครสนใจก็สามารถติดต่อน้องแพทได้นี่นี่เขาเรียกอะไรน้องแพท
อันนี้น่าจะแมมผู้เฒ่า
แมมผู้เฒ่า
ใช่
ครับ
ก็จะต้นใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ
อืมตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่น้องแพท
ตอนนู้นหนูซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าบาทอันนี้ก็ประมาณน่าจะขายได้ประมาณสามร้อยประมาณ
อืม
เพราะต้นใหญ่มาก
ครับและทีนี้ช่องทางการจัดจัดจำหน่ายของน้องแพทนี่ขายผ่านทางไหนนะ
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook อะไรน้องแพทเผื่อมีใครสนใจ
อ่ากุลวดีศรีวิโรจน์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในไลน์ก็ได้ค่ะ add ไลน์มา
add ไลน์อะไรฮะ
P P A C K W D ค่ะ
ครับทีนี้เบอร์ติดต่อฮะเผื่อมีใครสนใจอยากจะมาเรียนรู้วิธีหวงสูตรไหมถามก่อน
ค่ะ ไม่ค่ะ
ใครอยากจะมาศึกษาการเพาะหรือการดูแลกระบองเพชรอยากจะติดต่อน้องแพทเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนน้องแพท
เบอร์ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะศูนย์ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดเก้าค่ะ
ครับ
ใช่
ย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์อะไรนะ
อะไรนะคะ
ย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งฮะ
อ๋อศูนย์เก้าเจ็ดค่ะศูนย์ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดเก้าค่ะ
ครับ